บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ เอกภพเรื่อง ระบบดาวฤกษ์ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เรามา พบกับครูโอมอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของเอกภพนะคะ สำหรับในเรื่องเอกภพวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องย่อยเรื่องระบบดาวฤกษ์นะคะ ระบบดาวฤกษ์นี้ก็จะเป็นเรื่องอาจจะก็จะเป็น สิ่งที่อยู่ในเอกภพของเรานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษานะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คืออธิบายองค์ประกอบของดาวฤกษ์ได้ อธิบายวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ได้ และสุดท้ายนะคะ อธิบายอุณหภูมิและสีของดาวฤกษ์ได้ ทีนี้เรามาดูก่อนนะคะ นักเรียนว่าดาวฤกษ์เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็มันมาจากไหนนะคะ เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ดาวฤกษ์ก็คือ มวลของกลุ่มแก๊สนะคะ ดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์คือมวลของกลุ่มแก๊สร้อนนะคะ รูปทรงกลมนะ ที่สามารถปล่อยพลังงานแสง ความร้อน แล้วก็รังสีต่างๆออกมาได้ ก็คือดาวฤกษ์เนี่ยมันมีแสงสว่างในตัวเองนั่นเองค่ะ พลังงานที่ปล่อยออกมาจากดาวฤกษ์นะคะ เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันนะคะ ดาวฤกษ์มีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือมีไฮโดรเจน ฮีเลียม และธาตุโลหะที่อยู่ในสภาพแก๊สนั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้นักเรียนทราบแล้วว่าดาวฤกษ์เนี่ยก็คือมวลของกลุ่มแก๊สนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมนะคะ แล้วก็ดาวฤกษ์เนี่ยก็จะเป็นดาวที่ อยู่รวมกันเป็นกระจุกนะคะ นักเรียนมันก็จะไม่ไม่อยู่แยกเป็นดาวเดี่ยวๆนะคะ แล้วก็ดาวฤกษ์เนี่ยก็คือจะเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนั่นเองค่ะ ดาวฤกษ์ ทุกดวงนะคะ มีธรรมชาติที่เหมือนกันอยู่สองอย่างก็คือสามารถสร้างพลังงานได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีวิวัฒนาการนะคะ โอเค สำหรับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยนะคะ มวลน้อย กับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่มีมวลมากนะคะ วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยนะคะ จะทำให้เกิดพวกธาตุเบาต่างๆนะคะ ธาตุเบาต่างๆ ก็จะเป็นพวกธาตุ ฮีเลียม ลิเธียมนะคะ เบริลเลียมนะคะ พวกนี้นะคะก็จะเป็นวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยนะคะ ส่วน วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่มีมวลมากนะคะ จะทำให้เกิดพวกธาตุหนัก เช่น เหล็กทองคำ ยูเรเนียมออกมานั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูวิวัฒนาการของดาวฤกษ์กันนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปในสไลด์เมื่อกี้นะคะ ว่าวิวัฒนาการของดาวฤกษ์เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง วิวัฒนาการ ก็คือเป็นวิวัฒนาการดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อย กับวิวัฒนาการที่มีมวลมากนะคะ ดาวฤกษ์เนี่ยทุกดวงเนี่ยมันจะเกิดจากการยุบตัวของเนบิวลานะคะ เกิดจากการยุบรวมตัวของเนบิวลานะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าดาวฤกษ์เนี่ยมีมวลที่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิวัฒนาการของดาวฤกษ์และจุดจบเนี่ยของดาวฤกษ์ก็เลยมีความแตกต่างกันด้วยนะคะอ่ะมาดูดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยก่อนนะคะ ดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยก็ยกตัวอย่างก็คือดวงอาทิตย์ของเรานะคะ ลักษณะที่สำคัญนะคะ มีแสงสว่างไม่มากนะคะ ใช้เชื้อเพลิงในอัตราที่น้อยนะคะ แล้วก็มีช่วงชีวิตที่ยาว จบชีวิตด้วยการไม่ระเบิดนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบนอกกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์นะคะนักเรียนดูดูรูปนะคะ ดาวฤกษ์ดาวฤกษ์เริ่มจากดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยนะคะ เกิดจากการยุบรวมตัวกันของเนบิวลาใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ อุณหภูมิของดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยเนี่ยมันลดลงใช่ไหมคะ ทำให้ผิวด้านนอกของดาวฤกษ์เนี่ยมันเกิดการขยายตัวนะคะ เรียกว่าดาวยักษ์แดงนะคะ ดาวยักษ์แดงนี้จะเป็นดาวที่มีช่วงชีวิตที่สั้นที่สุดนะคะ แล้วพอเกิดเป็นดาวยักษ์แดงแล้วใช่ไหมคะ ดาวยักษ์ดาวยักษ์แดงเนี่ยเกิดการยุบตัวกลายเป็นดาวแคระขาวนะคะ ดาวยักษ์ดาวยักษ์แดงนะคะ เกิดการยุบตัวเป็นดาวแคระขาวนะคะ แต่ว่าบริเวณที่มันอยู่รอบนอกนะคะ รอบนอก รอบนอกของของดาวยักษ์แดงเนี่ย มันไม่ถูกยุบตัวลงไปด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะมีการปล่อยออกมาเป็นเหมือนกับชั้นบรรยากาศนะคะ แล้วก็ปล่อยแผ่กระจายออกมาก็คือเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์นั่นเองอ่าเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์นั่นเองนะคะ เกิดการแผ่กระจายออกมา แล้วดาวแคระขาวนี้นะคะ จะสามารถส่องสว่างไปได้อีกนับพันปีนั่นเองค่ะโอเคนะคะ ค่ะ เรามาดูดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกันบ้างนะคะ ว่าดาวฤกษ์ที่มีมวลมากเนี่ย ลักษณะของมันเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ จุดจบของมันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะคะ ดาวฤกษ์ที่มีมวลมากเนี่ยจะมีแสงสว่างที่ค่อนข้างมากนะคะ มีแสงสว่างมาก แล้วก็ดาวฤกษ์ที่มีมวลมากจะใช้เชื้อเพลิงในอัตราที่สูงมากนะคะ ช่วงชีวิตก็เลยสั้นกว่าดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อย จุดจบ ชีวิตของมันนะคะ ก็จะจบชีวิตลงด้วยการระเบิดอย่างรุนแรงที่เรียกว่าซูเปอร์โนวานะคะอ่า นี่เรียกว่าซูเปอร์โนวานะคะ มาดูต่อนะคะ เริ่มจากดาวฤกษ์ที่มีมวลมากใช่ไหมคะ แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันใช้เชื้อเพลิงเนี่ยจนหมดนะคะ แล้วทำให้ดาวเนี่ยมันเกิดความไม่เสถียรภาพนะคะ กลายเป็นดาวซูเปอร์ยักษ์แดงนะคะ พอเป็นดาวซูเปอร์ยักษ์แดงแล้วใช่ไหมคะ ก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงหรือที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา เสร็จปุ๊บนะคะ เกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดได้สองแบบก็คือเกิดเป็นดาวนิวตรอนนะคะ แล้วก็เป็นหลุมดำนั่นเองค่ะ ดาวนิวตรอนเนี่ยก็ เมื่อเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงซูเปอร์โนวาเนี่ยมันก็จะยุบอ่าเขาเรียกว่าแก่นแก่นของซูเปอร์แก่นกลางของซูเปอร์โนวานะคะนักเรียน มันจะมีการยุบตัวภายใต้แรงโน้มถ่วงนะคะ แล้วทำให้ เกิดเป็นดาวนิวตรอนที่มีขนาดเล็กมาก แล้วก็มีความหนาแน่นที่ มากด้วยเหมือนกันค่ะ หลุมดำ หลุมดำเนี่ยถ้าเกิดว่าดาวฤกษ์ที่มัน มีมวลมากๆนะคะ มีมวลมากๆ แล้วพอมันเกิดการระเบิดนะคะ ระเบิดของซูเปอร์โนวานะคะ มันจะทำให้ เกิดแรงโน้มถ่วงอย่างมหาศาลนะคะ ก็คือเกิดเอ่อเกิดแรงโน้มถ่วงอย่างมาก กลายเป็นหลุมดำนะคะ หลุมดำนี้ก็คือเป็น หลุมดำที่ มีแรงโน้มถ่วงที่ค่อนข้าง สูงมากนะคะ มีแรงโน้มถ่วงเยอะมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน เข้าไปภายในหลุมดำแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้แม้กระทั่งแสงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นหลุมดำเนี่ยเป็น เราจะไม่เห็น สีของหลุมดำก็คือเราจะเห็นเป็นลักษณะของมืดนั่นเองค่ะ มีความมืด แล้ว หลังจากที่การเกิดซูเปอร์โนวานะคะ ก็จะทำให้เกิดเนบิวลารุ่นใหม่ด้วยนะคะ เกิดเนบิวลารุ่นใหม่นะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่มีมวลสารต่างๆกัน อย่างที่ครูอธิบายไปนะคะอ่าก็จะเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยกับมวลมากใช่ไหมคะอ่าดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อย ดาวฤกษ์ที่มีมวล ตรงนี้นะคะดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยหรือว่าตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นมวลปานกลางแล้วก็ดาวฤกษ์ที่มีมวลมากนะคะนักเรียนดู ต้นกำเนิดของดาวฤกษ์ทั้งสองนี้มาจาก ที่เดียวกันก็คือมาจากอะไรคะเนบิวลานะคะดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยนะคะวิวัฒนาการก็จากดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยจากดาวฤกษ์สีเหลืองก็จะเป็นดาวฤกษ์สีแดงเป็นดาวยักษ์แดงนะคะก็จะเกิดเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์นะคะเป็นดาวเป็นดาวแคระขาวนะคะส่วนดาวฤกษ์ที่มีมวลมากนะคะ ก็จะกลายเป็นดาวยักษ์ใหญ่สีแดงนะคะเกิดการระเบิด เป็นซูเปอร์โนวานะคะทำให้เป็นทำให้ได้ดาวนิวตรอนกับหลุมดำนะคะ ทีนี้มาดูอุณหภูมิและสีของดาวฤกษ์นะคะอุณหภูมิและสีของดาวฤกษ์นี้มันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะสีของดาวฤกษ์นี้นะคะจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิพื้นผิวของดาวฤกษ์นั้น จำไว้นะ สี ของดาวฤกษ์ ขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิพื้นผิวของดาวฤกษ์นั้นนะคะ ถ้าดาวที่มีอุณหภูมิพื้นผิวต่ำจะมีสีค่อนข้างแดง ส่วนพวกที่มีอุณหภูมิสูงจะมีสีไปทางขาวหรือขาวแกมน้ำเงิน อุณหภูมิต่ำ สี ค่อนข้างแดงเห็นไหมดูในรูปนี้นะคะสีแดงอุณหภูมิประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ใช่ไหม ส่วนพวกที่มีอุณหภูมิสูงจะมีสีขาวแล้วก็หรือไปทางขาวแกมน้ำเงินนะเห็นไหมอุณหภูมิสูง นะคะ ส่วนอายุนะคะอายุของดาวฤกษ์นะคะถ้า ดาวฤกษ์ที่มี อายุน้อยจะมีอุณหภูมิสูง และมีสีน้ำเงินส่วนดาวฤกษ์ที่มีอายุมากจะมีอุณหภูมิที่ต่ำแล้วก็มีสีแดง เข้าใจไหมคะเอาใหม่นะดาวฤกษ์ที่มีอายุน้อย อุณหภูมิเป็นไงคะ อุณหภูมิจะสูงแล้วก็ดาวฤกษ์เป็นสีน้ำเงินแต่ถ้าดาวฤกษ์ที่มีอายุมาก อุณหภูมิจะต่ำ ดาวฤกษ์จะมีสี แดง โอเคนะคะ ก็ อย่างที่ครูบอกไปนะคะว่าดาวฤกษ์เนี่ยมันเกิดจากการยุบตัวของเนบิวลาใช่ไหมคะอ่ะทีนี้นักเรียนหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เนบิวลามันคืออะไรอ่าทีนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนรู้จักกับเนบิวลานะคะว่าเนบิวลาเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มันสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทนะคะ เนบิวลาเป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์ทุกชนิดนะ เนบิวลาคือกลุ่ม ก้อนมวลสารที่อยู่ใน จักรวาลของเรานะคะ ไม่ได้หมายรวมไปถึงดาวหรือกลุ่มดาว จำไว้นะคะนักเรียนเนบิวลาคือก้อนมวลสารทั่วไปในจักรวาลนะคะแต่ไม่ได้หมายถึงดาวหรือกลุ่มดาว เนบิวลาจะมีลักษณะเป็นกลุ่มก๊าซและ ผงฝุ่นที่รวมตัวกันอยู่ในอวกาศ คำว่าเนบิวลามาจากภาษาละตินแปลว่า เมฆนั่นเอง นักเรียนดูเนบิวลาที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะนี่ก็จะเป็นเนบิวลากระดูกงูเรือนะคะเห็นไหมลักษณะของมันก็คือเป็นกลุ่มก้อนมวลสารนะคะภายในก็จะมีพวกก๊าซพวกผงฝุ่นนะคะที่รวมตัวกันอยู่นะคะลักษณะของมันก็จะคล้ายๆกับถ้ามองไปก็เหมือนกับก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเรียน เนบิวลานะคะเราสามารถแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นเนบิวลาที่มีแสงในตัวเองกลุ่มที่สองเป็นเนบิวลาสะท้อนแสงกลุ่มที่สามคือเนบิวลาดาวเคราะห์กลุ่มที่สี่ก็คือเนบิวลามืดนั่นเองค่ะ เรามาดูกลุ่มแรกก่อนนะคะกลุ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นเนบิวลามีแสงใช่ไหมคะหรือว่าเป็นเนบิวลาที่มีแสงในตัวเองนะคะ ก็เนบิวลาชนิดนี้นะคะก็จะสามารถเปล่งแสงได้ด้วยตัวเองนะคะหรือมีแสงสว่างที่ กำเนิดในตัวเองนั่นเองค่ะ แสงที่เราเห็นนี้มันเกิดจากการเรืองแสงของแก๊สร้อนนะคะที่แตกตัวเป็นไอออนจากพลังงานของ โฟตอนนั่นเอง ตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะสวยงามไหม จะเป็นเนบิวลาสว่างใหญ่ในกลุ่มดาวนายพรานเห็นไหมมันก็จะมีลักษณะที่สามารถเปล่งแสงออกมาได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าจุดกำเนิดของมันก็คือแสงสว่างเนี่ยกำเนิดในตัวเองของมัน ค่ะ มาดูเนบิวลากลุ่มที่สองนะคะ ก็คือเป็นเนบิวลาสะท้อนแสงนะคะ ในเนบิวลาสะท้อนแสงนี้นะคะ ก็จะเป็นเนบิวลาที่มีแสงสว่าง ในตัวเองเช่นเดียวกับเนบิวลาเปล่งแสงนะคะ แต่มันมีจุดที่แตกต่างกันตรงที่ จุดที่แตกต่างกันตรงที่เนบิวลาสะท้อนแสง กำเนิดแสงจากการกระเจิงของแสงจากดาวฤกษ์ใกล้เคียง ก็คือว่าจุดกำเนิดของมันก็คือมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเองนะคะ แต่ว่ามันได้จาก การกระเจิงของแสงจากดาวฤกษ์ใกล้เคียง ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้เคียงใกล้เคียงเนี้ยมันไม่ร้อนพอที่จะทำให้กลุ่มเมฆหรือ กลุ่มหมอกเนี่ยสามารถเรืองแสงเองได้นะคะ แต่มันก็มากพอที่จะทำให้แสงจากดาวฤกษ์พวกนั้นเนี่ยกระเจิง ภายในกลุ่มหมอก และสามารถที่จะเปล่งแสงออกมาได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่คุณนำมาให้นักเรียนดูนะคะ เนบิวลาชนิดแบบสะท้อนแสงนะคะ ก็คือเป็นเนบิวลา ในกระจุกดาว ลูกไก่นั่นเองค่ะ ต่อเลยค่ะนักเรียนดาวฤกษ์กลุ่มที่สามนะคะ ก็จะเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์นะคะ เนบิวลาดาวเคราะห์นี้นะคะ ก็จะเป็นเนบิวลาที่เกิดจากมวลสารฝุ่นผงที่เคยเป็นส่วนประกอบหลักของดาวฤกษ์ เกิดการกระจายตัวออกมาจากการหมดอายุขัยของดาวดวงนั้น แล้ว ซึ่งการหมดอายุขัยของดาวฤกษ์น่ะก็จะเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยอ่าเช่นดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะที่เราดูที่เราได้ศึกษาไปนะคะ ก็มันจะเกิดการกระจายตัวออกมาทำให้เกิดเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์นะคะ แล้ว พอดาวดวงนั้นเนี่ยมันยุบตัวใช่ไหมคะ มันก็จะปลดปล่อยมวลสารอย่างเรียกว่าปลดปล่อยมวลสารดั้งเดิมออกไปโดยรอบนะคะ ก็คือมันไม่เกิดการยุบตัว ส่วนส่วนที่มันไม่ได้เกิดการยุบตัวเป็นดาวดาวแคระขาวอะค่ะนักเรียนอย่างที่ที่เราได้ศึกษาไปอะส่วนที่มันอ่า ปลดอ่าส่วนที่มันไม่ได้ถูกยุบนะคะ มันก็จะปลดปล่อยมวลสารที่เป็นมวลสารดั้งเดิมเนี่ยออกไปโดยรอบนะคะ แล้วก่อให้เกิดการแตกตัวเป็นพลาสมาที่มีสีสันสวยงามนั่นเองอ่า ตัวอย่างนะคะก็จะเป็นเนบิวลานาฬิกาทรายเนบิวลาตาแมวอ่าสวยไหมคะนักเรียน ต่อมานะคะเนบิวลากลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือเป็นเนบิวลามืดนะคะในเนบิวลามืดนี้นะคะจะเป็นเนบิวลาที่เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่มันมีความหนาแน่นมากนะคะมันก็เลยทำให้ บดบังแสงจากดาวฤกษ์ที่อยู่เบื้องหลังอ่ามันคือมันมีความหนาแน่นที่สูงมากค่ะ บดบังแสงที่อยู่ดาวฤกษ์เบื้องหลัง เนบิวลาชนิดนี้ก็เลยไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะอ่าเพราะว่า ในบริเวณที่ อยู่ใกล้ๆในอาณาอาณาบริเวณตรงนั้นนะคะมันไม่มีดาวฤกษ์ ที่ ใกล้มากพอที่จะทำให้เกิดการกระเจิงแสงเหมือน ดาวฤกษ์แบบ สะท้อนแสงนะคะ หรือมันสามารถเรืองแสงออกมาได้นั่นเองเนบิวลาที่ครูนำมาให้นักเรียนดูในเนบิวลาดาวมืดนะเนบิวลามืดนะคะก็คือเป็นเนบิวลารูปหัวม้า ในกลุ่ม ดาวนายพรานนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่ามันก็จะแตกต่างจากเนบิวลาทั้งสามกลุ่มใช่ไหมคะที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือมันจะมีลักษณะที่แบบก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีความหนาแน่นมากนะคะแล้วก็ไม่มีแสงสว่างในตัวเองก็จะเห็นเป็น มืดแบบนี้นะคะอ่า ทีนี้มาดูนะคะกลุ่มดาวฤกษ์ที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ ก็ คือกลุ่มดาวสิบสองราศีนะคะเป็นกลุ่มดาวประจำที่ซึ่งมีระยะห่างกันคงที่เสมอนะคะ แล้วการมองกลุ่มดาวฤกษ์กลุ่มดาวสิบสองราศีนี้นะคะมันจะ ทำให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆตามที่ผู้มองเนี่ยจินตนาการนะคะกลุ่มดาวฤกษ์สิบสองราศีนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มดาวที่ปรากฏอยู่ตามแถบ ตามเส้นแถบสุริยวิถีตรงนี้เห็นไหม แถบตรงนี้นะคะ กลางท้องฟ้าที่พาดผ่านจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกไปขอบฟ้าทางทิศตะวันตกนั่นเองวิธีสังเกตก็คือว่าเราจะสามารถสังเกต กลุ่มดาวสิบสองราศีได้โดยการที่ขณะที่ดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังลับจากขอบฟ้านะคะกลุ่มดาวสิบสองราศีจะปรากฏให้นักเรียนเห็นบริเวณใกล้ๆกับบริเวณที่ดวงอาทิตย์ตกนั่นเองค่ะ กลุ่มดาวสิบสองราศีมีอะไรบ้างมาดู กลุ่มดาวสิบสองราศีก็จะเป็น สิบสองราศีที่อยู่ในแต่ละเดือนนะคะในเดือนมกราคมนะคะมกราคมก็จะเป็นกลุ่มดาวฤกษ์แพะทะเลนะคะก็คือมันนักเรียนรูปที่เราเห็นเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองเป็นรูปแพะหรือว่ารูป รูปปลารูปคนแบกหม้ออะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่การจินตนาการของของผู้ที่สังเกตเห็นนะคะ ก็จะเป็นเดือนมกราคมนะคะ ดาวแพะทะเลก็จะเป็นราศีมังกร กุมภาพันธ์ก็จะเป็นดาวฤกษ์คนแบกหม้อนะคะ ราศีกุม มีนาคมเป็นรูปปลานะคะ ราศีมีน เมษายนเป็นกลุ่มดาวฤกษ์แกะตัวผู้นะคะ เป็นราศีเมษนั่นเอง เดือนพฤษภาคมนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มดาวฤกษ์วัวตัวผู้ราศีพฤษภ มิถุนายนกลุ่มดาวฤกษ์คนคู่ราศีเมถุน กรกฎาคมนะคะ กรกฎาคม กลุ่มดาวฤกษ์ปู ราศีกรกฎ เดือนสิงหาคม กลุ่มดาวฤกษ์สิงโตนะคะ หรือราศีสิงห์นะคะ เดือนกันยายน กลุ่มดาวฤกษ์หญิงพรหมจารี ราศีกัน เดือนตุลาคม กลุ่มดาวฤกษ์คันช่าง ราศีตุล กลุ่ม เดือนพฤศจิพฤศจิกายนนะคะ กลุ่มดาวฤกษ์แมงป่อง ราศีพิจิก สุดท้ายนะคะ เดือนธันวาคม ก็จะเป็นกลุ่มดาวฤกษ์คนยิงธนูนะคะ ราศีธนูนั่นเองอ่ะทีนี้นะคะ ใน ฤดูกาลต่างๆเนี่ยก็จะมีกลุ่มดาวที่เป็นกลุ่มดาวประจำฤดูกาลนะคะ ก็จะมีทั้งหมดที่ครูนำมาให้นักเรียนดูก็มี สาม ฤดูนะคะ ก็จะเป็นร้อนหนาวฝนนะคะ กลุ่มฤดูหนาวนะคะ กลุ่มฤดูหนาวเราก็จะมีกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาววัว กลุ่มดาวลูกไก่นะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือเราเห็นเป็นหรือเป็นกลุ่มดาวจระเข้นะคะ กลุ่มดาวกางเขนใต้ กลุ่มดาวสิงโต กลุ่มดาวคนยิงธนู กลุ่มดาวหญิงพรหมจารีนะคะ ส่วนฤดูฝนนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มดาวหงส์ กลุ่มดาวพิน กลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส แล้วก็กลุ่มดาวแมงป่องนะคะ โอเค สำหรับในเรื่องของดาวฤกษ์นักเรียนพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ดาวฤกษ์เนี่ยเกิดจากอะไร ดาวฤกษ์เกิดจากการยุบตัวของเนบิวลานะคะ แล้วก็ดาวฤกษ์เนี่ยที่เรา จะต้องรู้จักเนี่ยก็คือเป็นดาวฤกษ์อะไรคะในในดาวฤกษ์ในกลุ่ม สิบสอง ราศี แล้วก็ดาวฤกษ์ที่ อยู่ในกลุ่มฤดูกาลต่างๆนะคะ ถ้านักเรียนอยากที่จะเห็นว่าลักษณะของกลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวเต่า กลุ่มดาวหมีใหญ่เนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะคะ นักเรียนสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้ใน ไม่ว่าจะเป็นในห้องสมุดในหนังสือหรือว่าในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของดาวฤกษ์เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้าพบกับครูโอมใหม่ในครั้งหน้า ก็จะเป็นเรื่องของระบบสุริยะนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ